สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยซีรีส์สเปนเรื่องทรชนคนปล้นโลกซีซั่นที่ 2 EP ที่ 2 ผมว่าราเกลเธอดูดีนะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีการเลิกกันมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากกว่าจะตั้งหลักได้ ครับผมก็ดีใจเพราะราเกลเป็นผู้หญิงที่วิเศษมาก ใช่ก็จริงของคุณ ผมนี่หวังดีกับเธอนะถ้าเธอดีทุกอย่างก็ดี ลูกสาวเราก็ดี คุณร้อนเหรอเร่งแอร์ไหม ไม่อากาศไม่ร้อนหรอก เป็นเพราะผมนี่แหละ ผมนะร้อนรนนิดหน่อย สิ่งที่ศาสตราจารย์ร้อนรุ่มอยู่ในใจ เพราะว่าเขาคิดจะแย่งหลักฐานไปจากกระเป๋าอัลเบโต คุณดื่มกาแฟที่แผนกอาหารจัดมาให้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเหตุผล ครับสงสัยผมจะพลาด ผมดื่มไป3 แก้วเลย แถมผมยังมีปัญหาส่วนตัวเรื่องลำไส้เนอะแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงหรอกนะ แต่มันจะทำให้ผมเข้าห้องน้ำมากกว่าคนอื่นเขา คือผมอายนะครับ ผมไม่อยากเข้าห้องน้ำในสถานที่เกิดเหตุนั้น จะให้ผมจอดรถไหม ถ้าคุณไม่ว่าจะเป็นพระคุณมากเลยครับ ไม่มีปัญหา เจอปั๊มหน้าผมจะจอดให้แล้วกันครับ ความจริงจอดเลยจะดีต่อคุณมากกว่า ตรงนั้นก็ได้นะครับ จอดเลยตรงนั้นก็ได้ ตรงนี้เลยเหรอ ใช่ครับ และแล้วศาสตราจารย์ก็รีบลงจากรถตรงไปที่ถังขยะ แล้วก็รีบคุยหาหนังสือพิมพ์อย่างร้อนรน ในที่สุดเขาก็เจอจนได้ เขาจึงตัดการเผาก่อนที่อัลเบโตจะเดินมาเห็น อัลเบโตรอที่รถนานเกินไปจนทนไม่ไหว เขาเลยออกตามหาศาสตราจารย์ สาวาพอศาสตราจารย์ได้ยินอย่างนั้นก็รีบโกยผงขี้เถ้าเข้ากระเป๋าตัวเอง
ลาวา คุณโอเคไหม
ครับดีขึ้นเยอะเลย แหมคนพวกนี้มันมักง่ายจังเลย ไปต่อกันได้แล้วครับ ซัวเรสเข้ามานี่เดี๋ยวสิ อากิล่าฟังนะคะ ฉันอยากให้คุณตรวจรถของอังเกล เราตรวจไปแล้วตามระเบียบ แล้วคุณเจออะไรผิดปกติไหม สายน้ำมันเบรกตันนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่มีผลขนาดนั้น สายเบรกตันแต่มันก็ยังพอเบรกได้อยู่ แต่รูปการรถพลิกคว่ำสตลบด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉันต้องขอไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาได้บอกไหมว่าช้อนชาที่นำมาตรวจได้มาจากที่ไหน ไม่ได้บอกค่ะเซเรสอังเกลเขามาโทรโรเมื่อไหร่ เมื่อวานใช่ไหม ใช่ครับ เป็นไปได้ที่เขาจะเจอช้อนที่นี่ เขาอาจมาบ้านหลังนี้ก่อนเรา หรือเขาอาจจะได้ช้อนชามาจากที่ไหนสักที่ หรือร้านขายยา หรือเขาอาจจะสงสัยใครสักคน แล้วเขาก็อยากไปตรวจสอบ ราเกลใจเย็นๆครับ คุณจะไขคดีแบบนี้ไม่ได้ มีแต่อังเกลเท่านั้นที่รู้ว่าช้อนนี้มาจากไหน อังเกลกับไอ้หมอนั่นก็คือคนร้ายที่คุยจากข้างนอก คนที่ดักฟังคุยกันส่วนตัวของพวกเรา และคนที่พยายามจะฆ่าอังเกล และคนที่จะพยายามวางเบรกเขา ก็อากิล่าบอกว่าไม่น่าใช่นี่ครับ อังเกลมีหลักฐานสำคัญและพยายามฆ่าเขา และหมอนั่นจะทำอีกรอบแน่ถ้าเขาฟื้นขึ้นมา คุณหมายความว่ายังไง และครั้งนี้เราจะวางกับดักเขามั่ง ผมว่าคิดก่อนหน้านี้เรื่องที่คุณว่าคุณหวังดีต่อราเกลเนาะ <laughs> อะไรอ่ะผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณพูดจริงๆถ้าคุณหวังดีกับเธอจริงๆคุณคงไม่นอนกับน้องสาวของเธอ <laughs> นี่เพื่อนมันไม่ใช่ธุระของคุณสักหน่อยโทษทีนะแต่ผมคิดว่าใช่ครับรู้ไหมตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้เนาะผมคิดว่าไอ้หมอนี่มันน่าจะ ตกหลุมรักน้องสาวเธอจริงๆถึงทำชีวิตตัวเองพังขนาดนี้แต่ว่าการตกหลุมรักกับการมีอะไรกับน้องเมียเนาะมันคนละเรื่องและยิ่งผมรู้เรื่องคุณไปจีบคุณครูเนาะที่โรงเรียนลูกสาวเธอเป็นครูลูกสาวตัวเองนะครับผมก็เข้าใจว่าคุณเป็นผู้ชายแบบนี้นี่เองพวกที่คิดอีหนูแทนสมองเนาะใช่ไหมพวกโรคจิตที่ใส่หน้ากากเป็นคนดีอยู่ในสังคมเนาะแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบใจที่สุดก็คือราเกลเป็นฝ่ายไปพบแพทย์เนาะทั้งที่คุณเป็นฝ่ายจะไปแต่คุณไม่ไปหาหมอแงอยู่แล้วล่ะคุณเป็นฝ่ายโรคจิตนี่ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้านี่คือผมเหรอคุณนั่นแหละไอ้ชาติชั่ว ลงไปจากรถฉันถ้าผมลงจากรถนี่ผมจะอัดคุณจนลืมวันลืมคืนฉันบอกให้ลงมาจากรถฉัน รู้ไหมว่านี่อะไรเอ้ย <laughs> ยาของผมเหรอชีวิตที่เหลือของนายไม่อยากจะเชื่อเลยของมีค่าขนาดนี้กับอยู่ในขวดง่ายๆที่แตกง่ายขนาดนี้นายว่าไหม โอ้โห <laughs> เห็นชัดว่าคุณยอมรับความพ่ายแพ้การเลือกตั้งไปเป็นนักโตเกียวคุณควรฝึกยอมรับการพ่ายแพ้บ้างฉันจะไม่ยอมนั่งรอเฉยๆรอให้มันมาฆ่าเพราะการลงคะแนนเสียงนี้หรอกนายจะอยู่ที่นี่ก็ตามใจแต่นายไม่มีสิทธิ์ตัดสินแทนพวกเราอ๋อเนาะมันก็ง่ายสินั้นคุณก็ไปสิไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะนั่งสวดมนต์ให้คุณอยู่ที่นี่และก็จะนึกถึงคืนวันดีๆที่พวกเรามีร่วมกันโตเกียวเร็วเข้าเถอะพวกตำรวจจะบุกเข้ามาแล้วเนาะเบอร์รินบอกเรื่องแผนเชอร์บิลมาไม่งั้นฉันจะทุบยานายให้หมด <laughs> ไม่ คุณจะทรมานผมด้วยการทุบหลอดยาอย่างนี้จริงๆเหรอโธ่โตเกียวนะโตเกียวเออจริงๆเหรอที่บางเรื่องเป็นผู้ใหญ่จังที่บางเรื่องทำตัวเป็นเด็กคุณควรจะทำอะไรที่มีประสิทธิภาพกว่านี้หน่อยนะเช่นตัดอวัยวะผมทีละชิ้นแต่แน่นอนตอนผมเมาฝิ่นคงเคลิ้มและไม่รู้สึกเดนเวอร์เอาปืนลูกโม่มาโอ้ ปะโทบอกเรามาว่าอะไรคือแผนเชนเบลคุณทำไม่ได้หรอกคุณทำไม่ได้3 2 1ว่าไงทีนี้จะปากทีไหมฮะต้องโดนนี่คุณจะเจ็บตัวนะครับก็มาเลย มาเริ่มรอบที่สอง ตอนนี้โตเกียวก็ยิงไปหลายนัดแต่เบอร์ลินก็รอดไปหลายนัดจนกระทั่งถึงนัดสุดท้ายที่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงแต่คราวนี้ไม่รอดแน่ๆจนกระทั่ง
ทำอะไรกันอยู่
อ้อยกำลังละแกมรัสเซียรูเล็ตกันดูนายโรบี้ไว้กลับมาทีหลังนะบ้าเอ้ยโตเกียวโตเกียวเธอเป็นบ้าอะไรเหรอเธอบ้าอะไรนะคิดจะทำให้พวกเราพังกระโดดเพราะเธอคนเดียวหรือไงเธอจะทำแผนเราพังก็เห็นเห็นกันอยู่เพราะคุณคนเดียวเบอร์ลินเพราะฉันเหรอฉันละทำแผนพังหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะฉันขอละตั้งสติใช้หัวคิดสักครั้งในชีวิตได้ไหมเนี่ยไอ้บ้าไร้สมองเอ้ยฉันอาจจะไร้สมองแต่แผนไปช่วยลูกชายมันงี่เง่าเมื่อกี้เธอพูดอะไรนะเธอเจอเขาสุดท้ายเมื่อไหร่ตอน3 ขวบใช่ไหมลูกมันจะจำเธอได้หรือเปล่าก็ไม่รู้หุบปากเดี๋ยวนี้นะหยุดพูดเลยลูกเธอจำเธอไม่ได้หรอกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอมีตัวตนและเขามีแม่คนใหม่แล้วและก็มีพ่อคนใหม่แล้วนั่นแหละพ่อแม่ตัวจริงเขาไปแล้วอย่างเธอละไม่รู้อะไรอย่าพูดมากฉันรู้ว่าพอเธอคลอดลูกเสร็จเธอก็ทิ้งลูกไว้ดีไปเสพยาบ้าๆนั่นไอ้ขี้ยาเอ้ยเธอว่ายังไงนะพูดอีกทีที่ฉันไม่ได้ยินเธอช่วยมาพูดใกล้ๆประตูกว่านี้ได้อีกไหมหรือเธอแน่จริงเธอก็เปิดประตูออกมาโอ้ยตอแหลเอ้ยหยุดตอแหลเธอนั่นแหละเสแสร้งเธอไม่สมควรเป็นแม่คนตั้งแต่แรกแล้วโอเคโอเคโตเกียวผมว่าเรื่องนี้มันจะเลยเถิดไปแล้วไหนนายบอกว่าจะพร้อมสู้กับฉันแน่และนี่แหละการสู้ ไอ้หนูฟังฉันนะออกมาคุยกันก่อนได้ไหมแกจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนรู้ไหมเดือดร้อนอะไรละพ่อมันเดือดไปแล้วทุกอย่างมันพังหมดแล้วลืมเรื่องโรคสต็อกโฮมไปเถิดนะเราด่วนสรุปเร็วเกินไปเราไม่ใช่จิตแพทย์นะพ่อขอร้องละอย่าทำให้ตัวเองพังเราออกไปก่อนไหมไม่เรามาโหวตกันอีกรอบก็ได้ไม่ทุกคนโหวตไปแล้วเฮ้ยงั้นก็เอาเถอะจบเรื่องเลยทำอะไรก็ทำท้าฉันเหรอถ้านี่เป็นจุดจบของฉันก็ตามนั้นยิงฉันเลยโตเกียวฉันป่วยหนักฉันจะตายแล้วฉันไม่มีความหวังและความฝันที่เธอจะมาต่อรองได้ถ้าเธอจะขู่ฉันขอให้จำไว้ว่าหลังจากเธอยิงหัวฉันแล้วคนที่จะเสียสติก็คือเธอฉันเป็นคนเดียวที่นี่ที่รู้แผนส่วนเธอไม่รู้บ้าอะไรเลยว่าจะออกจากกับดักหนูนี่ได้อย่างไรพวกนายทุกคนนั่นแหละที่กำลังเล่นรัสเซียรูเล็ตไม่ใช่ฉันยิงสิจริงเลย วันเวลาผ่านไปอัลเบโตที่สลบก็ได้ฟื้นคืนสติผมขอโทษอัลเบโตผมเผลอเล่นแรงไปหน่อยยกโทษให้ผมได้ไหมครับคุณโดนจับฐานทำร้ายพนักงานตำรวจโรเมโรฉันมีผู้ต้องหาคนหนึ่งฐานทำร้ายเจ้าพนักงานเก็บลายนิ้วมือแล้วขังมันไว้นั่งรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมาไปสบายนะพืชจอกเฮลซิกินายพร้อมหรือยังหลับสบายนะออสโลเดาว่าคนต่อไปก็คงเป็นฉัน ฉันควรโดนละละขณะที่คนอื่นกำลังพักเบอร์ลินก็มอบความสะสมให้กับฉันสิ่งที่ชัดเจนและย้อนคืนไม่ได้ไนโรบีคุณเหมือนของขวัญวันเกิดเลย <laughs> แต่ขาดโบสวยๆไปหนึ่งอันนายจะทำอะไรฉันคุณควรเก็บแรงไว้ดีกว่าโตเกียวแล้วนายจะฆ่าฉันเหรอไม่ผมไม่ฆ่าคุณหรอกและผมจะไม่ทรมานคุณด้วยแล้วนายจะเปิดประตูโลกศาสตร์ทำไมไอ้ลูกหมาเอ้ยฉันเกลียดแก <laughs> ผมขอฝากคำถามไว้ก่อนไปนี่มันจะเป็นจุดจบของเราจริงเหรอหรือสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพอันสวยงามก็ได้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นในการจุดจบของการปล้นของคืนวันในโรงกษาของความรักฉันกับลีโอและความฝันของทุกคนและอิสรภาพนั่นใครผมมองไม่เห็นเลยนั่นคนนั้นเอริเวล่าครับท่านพวกเราได้ตัวเธอแล้วครับทำไมพวกนั้นถึงส่งเพื่อตัวเองมาแบบนี้ทุกคนห่างจากเธอ20 หลาก่อนเธออาจจะมีระเบิดก็ได้เอาละใช้มาตรการเก็บกู้ระเบิดทันทีก็ย้ำทุกคนขอให้ระวังตัวบอกให้เธอถอดชุดคุณครับถอดชุดกับรองเท้าออกครับบอกให้ถอดชุดกับรองเท้าออกครับเสื้อยืดด้วยครับถกเสื้อยืดขึ้น จับตัวเธอได้คุกเข่าลงคุกเข่าลงไปกับพื้นยกมือด้วยครับยกมือสูงๆด้วยครับ ไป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 อย่าเพิ่งยิงขอยอมห้ามใครฆ่าเธอผมต้องการจะเป็นกับเธอ โตเกียวโตเกียว ไอ้บ้าความเสี่ยงของเรามีทั้งหมด3อย่างมีถูกฆ่าบาดเจ็บและถูกจับวันนี้เราจะมาคุยกันข้อสุดท้ายโตเกียวรู้ไหมครับว่าถ้าเราถูกจับเราจะทำยังไงเตะผ่าหมากตำรวจคุณจะต้องคิดถึงกฎทองของการปล้นเสมอกฎทองคืออะไรคือการถ่วงเวลานั่นแหละสิ่งที่คุณต้องทำทำทุกวิถีทางที่คุณคิดได้ในการถ่วงท้องฉันฉันหายใจไม่ออก พวกคุณทำร้ายฉันท่านครับคนร้ายบอกว่าเธอเจ็บท้องหนักเธอหายใจไม่ออกครับขอความช่วยเหลือทางแพทย์ด้วยครับอนุมัติคำขอฉันเจ็บท้องฉันเจ็บมากเลยฉันเจ็บมากเลยไม่เป็นไรครับค่อยๆนะครับค่อยๆข้อเลวร้ายของคุณที่เป็นผู้นำการปล้นก็คือข้อแรกคืออัดตำรวจที่เป็นสามีของเก่าของหัวหน้านักสืบจนหมดสติพิมพ์ลายนิ้วมือและขังเขาเอาไว้ข้อ2เขาจะขอบัตรประชาชนคุณ
ครับบัตรประชาชนด้วยครับ
และคุณก็มีแต่บัตรประชาชนปลอมข้อ3ตำรวจจะพิมพ์ลายนิ้วมือคุณ ที่แย่กว่านั้นก็คือลายนิ้วมือดันไปตรงกับลายนิ้วมือที่รถตำรวจข้อ4ตำรวจจะเอาของส่วนตัวของคุณไปรวมทั้งกุญแจที่คุณใช้ไขโกดังรวมถึงขวดยาพิษของคุณด้วยยาที่จะฆ่าแม่นักสืบใน1 ชั่วโมงก่อน
นั่งตรงนี้รอให้เขาเรียกชื่อก็แล้วกัน
ที่โรงกษาปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ กลุ่มคนร้ายเพิ่งจะส่งตัวบุคคลคนหนึ่งออกมาโดยที่โดนปิดปาก
โตเกียวเธอเสียสติไปแล้วเธอรับไม่ไหว แต่นี่มันไม่ง่ายเลย แต่ผมไม่มีทางเลือกจึงมอบเธอออกไป ทุกคนจับมือกันขอร้อง เรากำลังอยู่ในระหว่างเสี่ยงชีวิตนะ แค่จับมือกันเบาๆ มันไม่ถึงกับตายหรอก เวลาเราเกิดแผลตามร่างกาย เกล็ดเลือดก็จะมารวมกันเพื่อสมานแผล ถ้าพวกมันไม่ร่วมกัน ร่างกายก็จะตาย ตอนนี้เราเป็นแผลเราต้องมาร่วมมือกัน นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณอยู่ดิ นึกว่าตัวเองเป็นใคร เป็นนักเทศน์หรือเป็นเจ้าลัทธิ คิดว่าทุกคนจับมือกันแล้วจะบินได้เหรอ รีโอ นายต้องสงบสติอารมณ์ ไม่ ผมจะไม่สงบอะไรทั้งนั้น คุณส่งโตเกียวเข้าคุก ยังไม่น่าจะให้ผมสงบสติอารมณ์ บ้าหรือเปล่า เธอเป็นแฟนผมนะ เธอเป็นแฟนผม และคุณก็ทำลายชีวิตเธอ เธอเป็นรักแรกของนายเหรอ เมื่อฤดูร้อนจบลงนายต้องบอกลาซูซานและเบนเดอร์ มันดูเหมือนโลกจะแตกแต่ไม่ใช่ หุบปากเน่าๆของแกเถอะไอ้โรคจิต แกไม่รู้เลยว่าแกพูดบ้าอะไรอยู่ โอเคไหม ในนี้มีใครบ้างที่ไม่บ้า มอสโก คุณคิดว่ามันถูกต้องแล้วเหรอ ไอ้หนู เธอล้ำเส้นไปเยอะแล้วนะ เราทุกคนก็เห็น ในระบีอยู่ที่นี่เรามีกฎ เราลงคะแนนเสียงกัน แต่เธอไม่ยอมรับผล เธอเป็นบ้าและสติแตก เดนเวอร์ นายรู้ใช่ไหมว่าเรื่องนี้มันมากเกินไปแล้ว ฉันก็ต้องรู้สิเพื่อน เธอเอาปืนจ่อที่หัวเบอร์ลินนะ แล้วนายคิดว่ายังไงเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ บ้าเอ้ย มันเกือบไปแล้วก็แค่นี้เอง ไม่เอานะ ไอ้หนุ่มตื่นได้แล้วขอร้อง โตเกียวเธอสติไปแล้ว เราเก็บระเบิดเวลาแบบนั้นไม่ได้ ไม่อยากเชื่อเลย ทุกคนอยู่ข้างเบอร์ลิน ทุกคนอยู่ข้างคนโรคจิตแบบนี้ได้ยังไง ไม่ เราไม่ได้อยู่ข้างเบอร์ลิน เราทุกคนอยู่ข้างศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์เหรอ เขาโดนจับไปแล้ว เราทุกคนก็เห็นในทีวี เขาไม่โทรมา เขาไม่ได้ไปรอเราที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของอุโมงค์ ทีนี้คุณจะบอกว่าถึงเวลาอีก2 ชั่วโมงเขาจะโทรมาใช่ไหมงั้นก็แล้วแต่ นี่เป็นโอกาสสุดท้าย แล้วพวกคุณจะทำยังไงถ้าเขาไม่โทรมา ผมจะไม่นั่งรอดูอยู่ที่นี่หรอก เราเสียตัวประกันไปแล้ว และก็เสียโตเกียว ถ้าผมไปอีกคนคงไม่สำคัญหรอก นายมันโคตรสำคัญเลยลีโอ ถ้านายเลือกแบบนั้น เราก็เคารพการตัดสินใจของนาย ถ้างั้นก็ตามนั้น แล้วจะมีใครมาปิดประตูหน้าไหม รอเดี๋ยว ตอนที่นายออกไปเอานี่โบกไว้เหนือหัว ว่านายออกไปอย่างสันติ ข้างนอกมี sniper ฉันไม่อยากให้นายโดนยิง มากอดทีหนึ่ง ฉันขอให้นายไปดี และอย่าหยุดเชื่อมั่นในความรัก ไว้ใจฉัน ไว้ใจ เฮ้ย ปล่อยหัวให้โล่งไว้ ปล่อยให้ความคิดของนายได้ปลอดโปร่ง ไว้ใจฉัน ปล่อยตัวไปตามสบาย เขาแค่พักผ่อน เขาไม่เป็นไรหรอก
ฆ่าไอ้เบอร์ลินฆ่าไอ้เบอร์ลินฆ่าไอ้เบอร์ลิน ฆ่าไอ้เบอร์ลิน
นั่นเป็นคำเดียวที่ก้องอยู่ในหัวฉันตอนนั้น แต่มันไม่มีทางเลย แม้ฉันจะพยายามแค่ไหน สุดท้ายฉันก็หาวิธีทำลายเบอร์ลินไม่ได้ โดยที่จะไม่ทำร้ายลีโอไปด้วย ที่จริงจะบอกแผนการของเราให้ตำรวจก็ได้ หรือโกดังของศาสตราจารย์ แต่นั่นมันจะทำร้ายลีโอไปด้วยอีกคน เจ้าหนูลีโอของฉัน
อ้าวว่าไงคุณคลีอิโต้นี่เอง
คุณโตเกียวครับ
ปกติคุณสอบสวนผู้หญิงในชุดชั้นในเหรอทำไมเขามอบตัวคุณออกมาทำไมเขามัดคุณกับเตียงฉันบังเอิญไม่ลงรอยกันกับคนคุมงานฉันทรมานเขานิดหน่อยรู้สึกเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ผมอยากให้พวกคุณรู้ว่าเงินของคุณยังปลอดภัยดีเหมือนกับคุณที่เห็นมันครั้งแรกมันจะตามหาคุณเมื่อคุณออกจากคุกผมแค่ขอให้คุณทำตามแผนต่อไปในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคุณอาจจะได้เงินในหลายปีให้หลังแต่ในกรณีที่จะให้ดีที่สุดก็คือผมจะพยายามพาคุณออกจากคุกให้ได้เมื่อทุกอย่างสงบลงแล้ว
ทำตามแผนต่อไปนั้นหมายความว่าห้ามคุยกับตำรวจห้ามคุยกับผู้พิพากษาหรือนักโทษคนอื่นคุยกับผู้พิพากษาหรือนักโทษคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันยอมกินลิ้นตัวเองเคี้ยวแล้วก็กลืนลงท้องดีกว่าขายเพื่อน
นั่นมันก็คือวิธีที่น่าจะได้ผลนะครับแต่มันโหดไปหน่อยแต่มันก็มีประสิทธิภาพดีแต่ผมอยากจะแนะนำวิธีที่มันแยบยลกว่านั้นจำไว้ว่าการสอบสวนมันเป็นการใช้ทักษะเหมือนเป็นการเล่นว่าวว่าวของคุณอาจจะตกได้ทุกเมื่อเหมือนกับใช้มือขวาค่อยๆปล่อยเชือกออกไปปล่อยเส้นด้ายความจริงออกไป ขอถามหน่อยพวกคุณมีกี่คนข้างในนั้น8 คนก็คนเดียวกันกับคุณที่เจอในแผนผังโทเรโดแล้วพวกคุณวางแผนการที่โทเรโดนานแค่ไหนก่อนจะปล้นจริง5 เดือนได้ไหมเมื่อว่าวติดลมบนคือว่าเมื่อพวกเขาคิดว่าคุณพูดความจริงตอนที่พวกเขาแน่ใจว่าเขาจะได้บางอย่างจากคุณคุณก็ใช้มือด้านซ้ายกระตุกเส้นด้ายแล้วก็หยุดว่าวตัวนั้นให้อยู่กับที่ตรึงพวกเขาเอาไว้
คุณใส่กางเกงในหรือเปล่าผู้พันเพราะฉันคิดตลอดว่าพวกทหารจะชอบจุดสองห้อยนะ
จุดสองห้อยเหรอ
ใครช่วยอธิบายได้ไหมว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้า ฉันขอโทษด้วยค่ะดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะคะคุณโตเกียวครั้งนี้เราจะคุยกันแบบทางการมากขึ้นฉันเป็นฝ่ายถามคุณเป็นฝ่ายตอบ
ศาสตราจารย์คือใคร
และแล้วทรชนคนปล้นโลกซีซั่นที่ 2 EP ที่ 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ